มาทำผนังเบากันนะครับ วันนี้เรามาดูการวางโครงนะครับ เราจะวาง 60 60 60 60 เวลาวัด 60 ตัวแรกให้วัดจากผนังนี่ออกมาเลยนะครับ มาเมตรยี่เพราะแผ่นเรากว้างเมตร20นะครับ เมตร20วางตัวที่ 3เนี่ยครับเมตร20ให้ได้กลางนะครับ คือกลางเมตรยี่แล้วก็ไล่60สู่60ไปไอตัวเมตรยี่เนี่ยนะครับ วางให้ได้กลางแล้วควรจะดิ่งทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเวลาแผ่นเมตร20มาเราจะมาตกกลางตรงนี้ จะมีตัวรับพอดี จะมีตัวรับพอดี เมตร20ก็จะมีตัวรับพอดี ถ้าเราไล่ไม่ได้เมตร20มันจะเลยหรือมันจะหลุด พอหลุดแล้วมันจะทำให้ไม่มีตัวรับแผ่นนะครับ ตอนวางดีๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ พอดี เวลาเราติดวงกบ ถ้าเสริมไม้ก็ดีนะครับ จะได้ขันง่ายๆ ก่อนยิงแผ่นเสริมไม้ไปก่อน ให้เรียบร้อย แล้วจะได้ขันปีเนียมเข้าง่ายๆนะครับ ถ้าเข้าตัวนี้มันอาจจะบางไปมั่ง ขันไม่ค่อยอยู่ ถ้าโครงหนามันก็จะขันง่าย ถ้าโครงบางมันก็จะขันยากนะครับ ควรใส่ไม้ไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ ลองไปทำดูครับ